อ่ะก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการก่อนที่จะมาบรรจุเนี่ยผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนที่จะมาบรรจุเนี่ยก็เรียนมหาลัยเนาะอยู่ชั้นปีห้าครับ ก็เพิ่งฝึกสอนเสร็จเลย ฝึกสอนเสร็จแล้วก็ทำเรื่องจบต่างๆ แล้วกลับมาอยู่บ้าน ก็ปรับเปลี่ยนชีวิตจากนักศึกษาครับในมหาวิทยาลัยก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ก็พ่อกับแม่ก็สบายใจเพราะว่าลูกชายกลับมาอยู่บ้านแล้วเพราะห่างจากบ้านไปประมาณห้าปีได้ ก็พอได้กลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยก็กิจวัตรประจำวันก็เปลี่ยนไปจากตอนที่อยู่มหาลัยเลย ก็คือตอนที่อยู่มหาลัยเนี่ยเราก็จะมีชีวิตที่ค่อนข้างอิสระมีเงินใช้อยู่ตลอดใช่ไหมครับมีเวลาเยอะเราจะนอนดึกแค่ไหนก็ได้ เราจะตื่นสายได้บ้างบางวันเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเราต้องการจะไปที่ไหนเราไปได้หมดเลย แต่ว่าพอกลับมาอยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องตื่นนอนให้เป็นเวลาเพราะว่าเราไม่สามารถหาข้าวเช้ากินได้ตลอดก็คือพ่อกับแม่ก็ทำข้าวเช้าไว้ใช่ไหมครับก็ทำไว้ในเช้าถ้าสายหน่อยก็ก็จะหมดไปแล้วมันก็จะไม่น่ากินแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมาตื่นเช้ากว่าตอนที่เรียนมหาลัยเพื่อที่จะมากินข้าวเช้าให้ทันมันค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบซ้ำๆเดิมๆมากเลยนะครับพอมาอยู่บ้านก็นอนตื่นขึ้นมากินข้าวอาบน้ำอ่านหนังสือดูหนังกินข้าวเที่ยงอ่านหนังสือแล้วก็ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอ่านหนังสือกินข้าวเย็นอาบน้ำอ่านหนังสือแล้วก็นอนชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ตั้งแต่จบมหาลัยมาเพราะว่าต้องเตรียมตัวสอบบรรจุนะครับก็จะเป็นลูปแบบเนี้ยทุกวันก็จะมีพักไปกินกาแฟบ้างผมจะไปกินกาแฟประมาณสามครั้งต่อสัปดาห์ก็คือเจ็ดวันเนี่ยจะไปกินกาแฟซะสามวันก็คือวันไหนที่ไปกินกาแฟก็จะทั้งวันเลยครับก็ไม่อ่านหนังสือเพราะว่ามีคติกับตัวเองว่าอ่านหนังสือได้ก็ต้องเล่นได้เพราะฉะนั้นวันที่ผมกินกาแฟคือผมจะปล่อยฟรีเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะไปผมไปไม่กี่ร้านนะครับผมจะไปร้านถ้าไม่สารคามก็กาฬสินธุ์แต่สารคามเนี่ยจะห่างบ้านประมาณเจ็ดสิบกิโลได้เจ็ดสิบกว่าๆเจ็ดสิบสี่กิโลมั้งถ้าเป็นสารคามนะแต่ถ้าเป็นกาฬสินธุ์เนี่ยจะห่างบ้านประมาณหกสิบกิโลครับก็ขี่รถเข้าไปกินกาแฟถามว่าคุ้มไหมกับการเข้าไปกินกาแฟแก้วหนึ่งในระยะทางขนาดนี้ก็ไม่คุ้มหรอกแต่ว่ามันไม่ใช่แค่การไปกินกาแฟครับมันมันคือ connection ของเราอยู่ตรงนั้นพี่เจ้าของร้านกาแฟทั้งสองร้านเนี่ยร้านลันชูที่สารคามแล้วก็ร้านกระดิบที่กาฬสินธุ์เนี่ยก็รู้จักกันพอรู้จักกันก็มีเรื่องคุยกันเยอะแยะผมจะชอบถามความรู้เกี่ยวกับการทำกาแฟถามว่าเม็ดแต่ละสายพันธุ์มันแตกต่างกันยังไงวันนี้ได้เมล็ดไหนมาแล้วพี่ใช้อัตราส่วนอะไรประมาณนี้ในการทำกาแฟครับสำหรับผมผมเป็นพวกที่ nerd nerd ทางด้านนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมชอบกาแฟเพราะฉะนั้นพอมีเมล็ดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาร้านเงี้ยเขาก็จะทักมาบอกว่าเออมีเมล็ดใหม่มาแล้วนะอยากเข้ามาลองไหมอะไรเงี้ยเพราะแต่ละเมล็ดมันก็จะมีกลิ่นมี taste note ที่แตกต่างกันอ่ะผมก็จะเข้าไปก็จะไปคุยกับพี่ๆเขาก็เหมือนว่า ไปคุยไป รีแลกซ์กันในแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นลูปนี้อยู่ทุกทุกอาทิตย์ แต่ว่าพอถึงเวลาสอบปุ๊บถึงวันสอบปุ๊บผมเอา ถุงกาแฟไปด้วย จะเป็น ประมาณนี้ครับ ถุงกาแฟคือ ถุงใส่เม็ดกาแฟไปด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่พอผมมองแล้วผมรู้สึกว่าทำให้ผมสงบแล้วว่า แล้วก็ใจเย็นขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าถือถุงกาแฟไปด้วยดีกว่าเป็น สำหรับผมผมถือว่าเป็นเครื่องรางนะครับเครื่องรางสำหรับผม มีคุณค่าทางจิตใจอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนว่าจะจะมีความเชื่อยังไงแต่ผม รู้สึกแบบนี้พอผมมอง ถุงกาแฟที่ผมเอาไป อ สอบด้วยเนี่ยผมจะถือถุงกาแฟ ติดรถไปก็ไม่ได้เอาเข้าห้องสอบนะครับแต่ติดรถไปด้วยแบบทุกครั้งที่เรามองเราก็จะรู้สึกดีครับเพราะเราชอบกาแฟเนาะก็จะทำแบบนี้ พอสอบเสร็จแล้ว ก็รอประกาศรายชื่อผมก็เฉยๆนะไม่ได้แบบ เร่งรีบอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ลุ้นอะไรมากเพราะรู้สึกว่า ภาคกอตัวเองทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ภาคขอนี่คิดว่าน่าจะทำได้ ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากคือถ้าได้ก็ก็ดีแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ ก็น่าจะไม่กดดันตัวเองครับเพราะมันก็เป็นปีแรกที่เราเพิ่งสอบ ก็ไปเที่ยวอะไรปกติ กลับมาวันนั้นไปบึงกาฬจำได้กลับมาปุ๊บ ถึงบ้านแล้วมีเพื่อนทักแชทเข้ามารัวๆเลยวันประกาศผลแต่ผมไม่กล้าเข้าดูผมกลัวมากๆว่ามันจะไม่มีชื่อตัวเองเอาเข้าจริงแล้วกลัว ก็เพื่อนส่งข้อความส่งอะไรมาเยอะมากครับแต่ว่าผมไม่อ่านเลยผมปิดการแจ้งเตือนทุกอย่าง แล้วอยู่ดีพี่สาวก็โทรมา พี่สาวพี่สะใภ้โทรมา บอกว่าเออยินดีด้วยนะเออ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบฮะยินดีอะไรล่ะ เขาเลยบอกว่าเอ้าสอบผ่านไม่ใช่อะไรเอาก็เลยอ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะสอบผ่านแล้วแหละก็เลยเข้าไปดูในแชทที่เพื่อนส่งมาเขาก็ส่งมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลย ก็เลยเดินไปหลังบ้านก็ไปบอกแม่ว่าแม่ครับ อ สอบผ่านแล้วนะครับกกับขอ ได้ขึ้นบัญชีแน่นอนแต่ยังไม่รู้ว่าจะเรียกตอนไหน นั่นแหละ แม่กับยายก็ ก็นั่งกอดคอกันร้องไห้ดีใจนะครับที่ ในที่สุดก็เป็นความหวังของเขานะครับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาหวังว่าอยากให้เราเป็น ข้าราชการรับราชการนะครับก็ ทำได้สมดังที่ ท่านหวังนั้นก็ดีใจน้ำตาแห่งความดีใจ ของคุณพ่อเป็นแม่เนาะหลังจากนั้นก็เตรียมตัวเตรียมเอกสารเตรียมชุดอะไรต่างๆไว้ ก็เตรียมเตรียมแผนการสอนเตรียมอะไรที่จะไปทดสอบในภาคคอนะครับเพราะมันต้องมีสัมภาษณ์มันต้องมีแฟ้มเนาะแล้วมันก็ต้องมีแผนการสอนแล้วก็ไป ซ้อมสอนให้ดูด้วยอืมก็แปลกๆหน่อยรอบนี้ซ้อมสอนแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาครับเพราะว่า เราก็ฝึกสอนมาเทอมหนึ่งเต็มๆเนาะเอ้ยปีหนึ่งเต็มๆเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราอยู่แล้วเรื่องนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีพอสอบสอนเสร็จปุ๊บสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยก็ไม่นานครับประมาณสองอาทิตย์ผมก็เลยไปเที่ยว ก็เลยคิดว่าไปภูกระดึงดีกว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเผื่อเผื่อนะครับเผื่อเขาเรียก จะไม่มีเวลาก็เลยไปภูกระดึง ไปภูกระดึงเสร็จกลับมาไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเสร็จกลับมาแล้ววางแพลนไว้กับพี่ๆว่าจะไป เที่ยวน่านต่อเพราะว่ากลัวเขาเรียกก่อนนั่นแหละก็เลยแพลนไว้ว่าอาทิตย์หน้าจะไปเที่ยวน่านกัน แล้วทีนี้ก็มี หนังสือคำสั่งจากกสจ.ออกมาว่าให้เรียกรอบสามไปบรรจุก็คือรอบผมเองผมได้ลำดับที่สิบเอ็ด เป็นลำดับที่หนึ่งของรอบที่สามนะครับในการเรียกบรรจุของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็เลยเรียบร้อยทริปน่านก็ จบไปอ๋อพอรู้ว่าต้องบรรจุเราก็ต้องไปซื้อชุด ชุดกากี ไม่เคยซื้อเนาะมันก็จะมีฟีลแปลกๆนะว่าแบบเออ จะได้เป็นจริงๆหรอวะอะไรเงี้ยก็จะงงๆหน่อยก็ไปซื้อชุดซื้ออะไรซื้อเครื่องหมายซื้ออะไรเสร็จสรรพแล้วก็ถึงวันเลือกโรงเรียนก็มีเขตหนึ่งอยู่สองโรงเรียนครับก็คือโรงเรียนบ้านดงกลาง โรงเรียนที่ผมเลือกนี่แหละ อำเภอจตุรพักษ์พิมานแล้วก็โรงเรียนหนองคูโคกคุมดินอยู่ที่ศรีสมเด็จแต่ว่าถ้าเป็นดงกลางเนี่ยจะได้สอนตรงเอกผมเอกคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเป็นดงกลางจะได้สอนตรงเอกก็เลยเลือก โรงเรียนดงกลาง ไปรายงานตัวเสร็จสรรพปุ๊บก็ใจวิวๆนะครับเพราะช่วงนั้นกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วรู้สึกว่าชินกับกับชีวิตที่อยู่บ้านแล้วอืมแล้วพอไปรายงานตัวเสร็จปุ๊บอ่าก็ต้องไปหาที่พักพอหาที่พักแล้วก็ไปโรงเรียนก็เขาเรียกอะไรฝากเนื้อฝากตัวกับคุณครูแล้วก็นักเรียนที่ที่โรงเรียนนะครับ ก็เขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีดีแหละ แล้วก็ต้องมาหาที่พัก ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนพอหาที่พักกับเพื่อนเพื่อนหาให้พอดีมีเพื่อนที่มาบรรจุ ก่อนหน้านี้แล้วเป็นเพื่อนกันก็เลยโชคดีเลยมีเพื่อนด้วยเพื่อนก็ก็หาที่แนะนำที่ให้ ก็ได้ที่พักเสร็จปุ๊บ มันรู้สึกนะครับว่าแบบ มันวิววิวครับช่วงแรกที่มาอยู่ที่มาบรรจุปุ๊บสัปดาห์แรกคือวิวมาก คิดถึงบ้าน เพราะว่าเราไม่ได้ห่างบ้านนานขนาดนี้มาก่อน สัปดาห์แรกอยู่ไม่ได้คนเดียวต้องให้พ่อมาอยู่ด้วยเพราะว่าเหงา คิดถึงบ้านมากแบบ มันฟุ้งซ่านไปหมดนะครับความรู้สึกมัน มันเปลี่ยนจากนักศึกษาที่อยู่คนเดียวกลับมาอยู่บ้านพอมาอยู่บ้านชินแล้วก็ต้องกลับออกมาอยู่คนเดียวใหม่มันก็เลยเป็น ฟีลลิ่งที่ค่อนข้างแบบงงๆนิดหนึ่งนะครับ ก็สัปดาห์แรกนี่อยู่ยากเลย พอกลับไปก็พออยู่สัปดาห์แรกเสร็จก็วันเสาร์ก็ขอพอกลับไป ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญคือทางบ้านเขาบายศรีสู่ขวัญนะครับพอเริ่มทำงานใหม่เนาะ ก็บายศรีสู่ขวัญเสร็จก็มีเพื่อนๆมาเหมือนเหมือนวันรวมเพื่อนนะครับเพื่อนมาเยอะมาก แล้วก็ญาติผู้ใหญ่มาเขาก็มาผูกแขนก็มาให้กำลังใจเราบางคนส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดเขาก็ยินดีแสดงความยินดีกับเราว่าแบบเก่งมากเลยนะแบบสอบได้ตั้งแต่เรียนจบอะไรเงี้ย พอมีคนมาแสดงความยินดีเยอะจากที่ผมเศร้าๆครับเซ็งๆ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มีคนที่แบบ ยินดีกับเราขนาดเนี้ย เราจะยังเศร้าได้อยู่เหรอ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้แล้วนะ หลังจากผูกแขนบายศรีอะไรเสร็จปุ๊บตื่นเช้าผมตื่นเช้าวันจันทร์แล้วก็ขับรถ จากที่บ้านมาที่โรงเรียนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลได้ ก็ขับรถยนต์มาคนเดียวออกตีห้ามาถึงประมาณแปดโมงความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเซ็งอะไรต่างๆความรู้สึกวิววิวเนี่ยหายไปหมดเลยครับน่าจะได้กำลังใจดีจาก เพื่อนๆจากญาติผู้ใหญ่ครับให้กำลังใจมาเยอะก็เลยทำให้แบบ โอเคแล้วหลังจากนั้นก็อยู่ได้ ใช้ชีวิตได้ปรับตัวได้ ตอนนี้ก็สามารถ ตอนนี้ออกไปออกกำลังกายได้แล้วออกไปวิ่งกลับมาทำ รูทีนเดิมๆที่เคยทำตอนสมัยเรียนได้ก็คือออกไปวิ่งมีเวลา เตรียมแผนการสอนเตรียมสื่อเสร็จแล้ว ถึงไปสอนมีเวลาว่างก็ใช้เวลาว่างในการเนี่ยมาทำคลิปแล้วก็ ฝึกภาษาอังกฤษเอาไว้สอบเพราะว่ามีแพลนว่าจะเรียนต่อในปีหน้านะครับปี สองห้าหกห้าน่าจะเรียนคิดว่าจะเรียนต่อ ก็เลยฝึกภาษาอังกฤษไว้เผื่อได้ใช้ยื่น คะแนนภาษาอังกฤษในการสอบเข้านะครับ นั่นแหละก็เลยฝึกภาษาแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างลงตัวครับโรงเรียนก็ค่อนข้าง ดี คุณครู ให้การแนะนำดีมากแล้วก็นักเรียนก็ตามภาษาเด็กนะครับก็มีดื้อบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ปรับตัวไม่ยากครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคละ อยู่ได้แล้วแหละแต่ว่าผมเงินเดือนยังไม่ได้ออกเดือนแรกนะครับเดือนแรกผมมาทำงานวันที่เก้าธันวาเพราะฉะนั้น เดือนธันวาเนี่ยจะยังไม่ได้ตังค์ อันนี้พอเดือนมกราปุ๊บอ่ะ เงินเดือนออกตกเบิกได้เป็นเดือนกว่าๆเกือบสองเดือน พอรู้พอเข้าไปเขียนเนี่ยไปเขียนประวัติเขียนเขาบอกว่า เงินเดือนคุณจะออกนะ ปลายเดือนมกราวันที่ยี่สิบหก พอรู้เงินเดือนจะออกนี่แบบอื้อหือตกใจนะ ตื่นเต้น แล้วพอไปวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าปุ๊บกำลังจะนอนก็รู้สึกเฮ้ย พรุ่งนี้เช้าเงินเดือนออกว่ะจะเป็นยังไงวะ ก็ตื่นเต้น พอนอนตื่นขึ้นมาประมาณตีสี่รู้สึกตัวขึ้นมาประมาณตีสี่ก็เลยมาดูโทรศัพท์เงินเข้าครับ ดีใจมากมีเงินเดือนเป็นของตัวเองแล้วเงินเดือนเดือนแรกที่แบบทำงานจริงๆจังๆก็โอนไปให้แม่หมดเลย ก็โอนไปให้แม่แล้วก็บอกแม่ครับเงินเข้าแล้วเด้อ เงินเข้าแล้วเด้อไม่ต้องห่วงแล้วทีนี้มีเงินเดือนใช้แล้ว ก็โอนไปให้แม่ แล้วแม่ก็หายไปเลยทั้งวันผมก็เลยแบบเอ๊ะแต่ก็ก็ก็นั่นแหละครับก็แบบแค่แบบเป็นมุกแบบ แซวๆแม่ไปเฉยๆแต่ จริงๆก็เหมือนโอนไปให้แบบเงินเดือนแรกๆครับก็ต้องโอนให้พ่อกับแม่ก่อนส่วนเขาจะคืนไหมก็อีกเรื่องนึงถ้าไม่คืนผมก็ขอนะครับก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน นี่มันน้อยนะถ้าเราไม่ได้แบบคำนวณเป๊ะๆว่า กินข้าวเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายค่าเน็ตค่าบ้านค่าอะไรต่างๆมันมีค่าใช้จ่ายถูกไหมทีนี้พอเรามีเงินเดือนฟิกซ์แล้วว่า เดือนนี้เรามีแค่นี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารเงินแล้วว่า เราจะบริหารมันยังไงหมื่นห้าให้มันอยู่ได้เดือนหนึ่งแล้วก็ต้องมีเก็บด้วยเผื่อฉุกเฉินเราต้องใช้เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมันทำให้เรา เป็นคนที่วางแผนชีวิตได้ดีขึ้นนะครับผมวางแผนไว้ทุกอย่างว่าเงิน มีส่วนไหนส่วนไหนบ้างแบ่งเป็นกี่ส่วนแล้วก็ใช้ทำอะไรบ้างเพื่อที่ว่าอนาคตจะมีเงินเก็บด้วยแล้วก็สามารถใช้กินใช้อยู่ ของตัวเองได้แบบโดยที่ไม่ได้แบบน้อยเกินไปหรือก็ไม่ได้เยอะจนฟุ่มเฟือยเกินไปนะครับ รู้สึกว่า หมื่นห้าพัน ก็เป็นเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้นที่กำลังดีนะก็ไม่ได้แย่ถ้าสมมุติว่าเรามีความต้องการมากขึ้นเนี่ยเราต้องการอยากได้อะไรเยอะขึ้นก็ต้องหา ทางอื่นมา support เราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งที่ที่เป็นรายได้เสริมอาจจะเป็นทำงานออนไลน์อะไรพวกนี้ เข้ามาด้วยนะครับเพื่อที่เราจะพอที่จะใช้สอยแบบอยากได้นาฬิกาอยากได้โทรศัพท์อะไรเงี้ยมันจะได้แบบสบายๆหน่อยไม่ต้องมาแบกเงินเดือนเยอะเท่าไหร่ก็ในอนาคตก็มี plan ว่าจะเก็บตังค์เรียนต่อแล้วก็อยากมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองแต่ว่าอันนั้นก็ ก็เป็น plan ระยะยาวอยู่เหมือนกัน ก็คอยๆติดตามดูแล้วกันนะครับว่า ผมจะเป็นยังไงนี่แหละก็มีอะไรผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับ บรรจุครูใหม่เป็นยังไงบ้างก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันครับ